สวัสดีครับกราบสวัสดี FC นะครับร้านพิเนตออดิโอทุกท่าน นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมเป็น คลิปประจำวันที่ 27 นะครับเดือนตุลาคม 2565 ครับ สำหรับคลิปนี้ผมมีดอกลำโพงนะครับ 18 นิ้ว Challenger นะครับ C18-650 EL นะครับสำหรับตัว 1,200 วัตต์นะครับสภาพ 99% นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับดอกละ 3,100 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นดอกอินทนนท์นะครับตัวนี้คันนี้นะครับเดิมๆเหมือนกันนะครับตัวนี้ดอกละ 1,800 บาทนะครับสำหรับอินทนนท์นะครับมีอยู่1คู่นะครับเข้ามาใหม่นะครับเมื่อวานนะครับตัวนี้ สำหรับท่านที่ต้องการดอกChallenger 1,200 วัตต์นะครับดอกละ 3,100 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับแล้วก็ 087-421-7464 นะครับเดิมๆนะครับสภาพสวยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนนะครับที่เข้าไปรับชมนะครับในส่วนของ ช่องทาง YouTube นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับตัวนี้ ด้านหน้าดอกนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับสภาพใหม่ๆนะครับตัวนี้เดิมๆนะครับ สวยงามนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับดอกละ 3,100 บาทนะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการดอก Challenger 1,200 วัตต์นะครับก็ถือว่าช่วงนี้ ดอกมือสองนะครับสภาพ เยี่ยมนะครับหายากนะครับตัวนี้ แล้วก็ราคาก็ดีขึ้นนะครับราคามือหนึ่งนะครับสนใจตัวไหนนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับอันนี้มีอยู่4ดอกนะครับผมเดี๋ยวจะพาชมนะครับ วันนี้นะครับ ใหม่ๆนะครับ นี่ก็เดิมนะครับตัวนี้ จะบุกหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะครับตัวนี้สำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับมีอยู่4ดอกนะครับเข้ามา4ดอกนะครับผม สวยๆนะครับฝากพี่ๆสมาชิก FC นะครับร้านพิเนตออดิโอไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการนะครับ ของเข้ามานิดหน่อยนะครับแล้วก็อยู่บนรถนะครับยังไม่ลงสินค้าเลยนะครับ อยากสายๆนะครับผมจะอัปเดตสินค้าอีกทีนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการตัวไหนนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตออดิโอซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดครับ FA นะครับตัวนี้ First and Pro นะครับค่ายดีค่ายดังทางชัยภูมินะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นในซีรีส์ DCXT นะครับ DCXT นะครับตัวนี้ 19,500 บาทนะครับตัวนี้ 19,000 นะครับตัวนี้ ราคามือหนึ่งนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น mix นะครับตัวนี้ MG 102C นะครับตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับเป็นของ Yamaha แท้นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ Yamaha MG16 ครับ 16FX นะครับตัวนี้ 7,000 บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการ mix Yamaha นะครับ Soundcraft นะครับ 12,500 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังต้องการนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ